ผมก็ต้องบอกรัฐบาลแพทองธารถอนตัวเถอะครับศาลโลกมันไม่มีผลอะไรกับเราเลย เหมือนปราสาทพระวิหารเนี่ยถ้าเราไม่ให้สักอย่างกัมพูชาจะเอาไปได้ยังไง ทางขึ้นก็อยู่ฝั่งไทย ทางขึ้นจากฝั่งกัมพูชานี่จะต้องเดินบันไดลิงขึ้นมานู่นนะ ส่วนไอ้ถนนที่ตัดแล้วซอกแซกขึ้นมานั้นเนี่ยมันก็ตัดเข้ามาแผ่นดินไทยอีก ถ้าเราไม่ฟังศาลโลกสักอย่างมันจะมีอะไรไหมผมถามนะ นี่ถ้ามีอำนาจเมื่อไหร่นี่จะถอนตัวออกจากการบังคับของศาลโลกสหรัฐอเมริกาก็ไม่อยู่ในบังคับของศาลโลกรัสเซียจีนอีกหลายๆประเทศเขาไม่อยู่ในบังคับของศาลโลกนะครับ มีอำนาจรัฐเมื่อไหร่ประกาศถอนตัวจากศาลโลกแล้วก็ดำเนินการบอกกัมพูชาออกจากเขาพระวิหารให้เวลาเก็บข้าวเก็บของ30 นาทีไม่อย่างนั้นจะจัดการ มันต้องทำกันอย่างนี้แหละครับ เพราะเราทนสงครามประสาทแบบนี้ ต่อไปนี่เสียประสาทเฉยๆเหมือนแมงหวี่แมงวันนี่ตอมหูตอมตาหน้ารำคาญไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร